่ฉันไม่ได้เป็นนะฉันไม่ได้เป็นเริ่มแล้วเริ่มอัดวิดีโอไปกันแอคชั่นนั่นกูว่าและกูว่าเลยสนกูจะเป็นรถพุ่วงมาอันนี้แป๊บนึงแล้วก็ทำเป็นตัวเล็กไม่มีรถที่หนูเลยอะทำไงอ่ะเป็นนุ่งให้เหนือสอนดิเดี๋ยวตอนเดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ยังสร้างอันนี้ยังไม่เสร็จเลยเหรอ เนี่ยมาสัมภาษณ์ใครวันนี้เราจะมาดูกันว่าใครจะโดนดักสัมภาษณ์อ่าไม่ใช่กูเล่นนอนกูกูจะเอะมึงดไม่ให้นั่งกูจะนอนอันนี้อ <c oughs> ันนี <c oughs> น่อย่านั่งอย่านั่งใครวะ่ะกี้ มึงปรับตัวใหญ่มึงก้อนนะกูไม่ให้นั่งขับดีๆถอยมันขยับไม่ได้มารถดี๋ยวปรับตัวใหญ่ขึ้นนะวันนี้เราจะมาหาผู้คอร์รกันนะฮะรจะไปผู้คอร์รที่หนีที่หนีตามไปพัไ้เียเียเฮียเียเียเฮียเฮียเียเยเียยเียเียยี เจ้ากระโดดลงจากรถหน่อยตอนนี้เราจะเปลี่ยนสีรถแต่เขาใส่วะไรดูเคยพี่หนวงว่าแล้วใครมันกินวะกูนี่ไอ้ซัดกูนว่าเย่ยเบคอนไม่ใช่เบคอนแต่เป็นอินซีตกใจเลยหนวงอ่ะกูต้องไปกูต้องไปแอบที่เนียนๆน่ะ ม่มันน <itz v rapper> ิ่มเนียนอยู่เนี่ยรถพุ่งไม้นะครับไปชนพี่หน่วงเลยเี่หน่วงว่ะนายสมไม่เนี่ยลุกงมาดีจ้าลุงกงไปเลวไปแล้วด้วยไปเลยเจ้าเองสนใจเป็นพี่หน่วงไ้ยเดี๋ยวเป็นคนขับรถแฮะ ไม่คุณจะเป็นคนขับมากกว่าแต่ฉันแต่ฉันหาฉันนั่การฉันอยู่ตรงไหนฉันี<ร>๋ยื้ฉันอาัาวิดีโอเยอะเกินไปไม่ได้นะได้แค่นาทีหนึ่งนาทีหรือสองนาทีนี่เก้านาทีก็แล้วแต่ไม่ใช่เป็นหลายนาทีเลยนะวันทีล่ลมพัด ตอนกติปกเกอเต้เตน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  เอาเข้ามาแล้วก็ชนเลยดิป่าโอเมื่เลยเึ้่เมื่อไม่ดูไม่ดูอ่ะเคยดูแต่บาลเล็กบล้วล่ะไม่สนอะแล้วมีแล้วเทนเซกของใหญ่ๆหน่อยนะเชิดเลยช่วยอ่ะอ้เมื่อนี่ไม่ใช่หลอดด้ย มันมันจะให้เดินไม่เฉยแล้วนะย้ายขี้วิ่งหนียื่นหนีไม่รอดเอ็งเอ็งสลับกับเราหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะขับรถไล่จี้มันเออก็ได้ก็ได้กด้หนูก็เปลี่ยนตัวแป๊บนึงได้กูทนไม่ไหวแล้วไอ้หนูหญิงกูทนไม่ไหวแล้วจ้ากูมาแล้วจ้าปี๊บไอ้ปื้มเขาไม่ใจรถเออมา ทำเร็วสองร้อยแม่งเลยฮะวิ่งสิจะเรียนแวนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอะไรไปช่วยจนี่่ี่ดูดีนี่ๆถ้าขทยนายเขทยนแป๊บนึนี่นั่งนั่งด้วย แล้วเหนือเหนืออย่าบอกว่าเหนืออยู่ในใต้อะเหนือเยื่อใต้พี่เลมากมาพูดอย่นี้โอ้โหยังเร็วอ่ะเฮียบ้าพลังแค่มันสินะจับนายนิวยังไม่ได้เลยเฮ้ยเรียกเลยว่าเปล่ามึงไปมึงไปพี่หนุ่มเหรอกูเป็นกูคนกูหนีมึงดีกว่าเฮีย แต่ฉันตัวเล็กนะแป๊บหนึ่งนะปรับก่อนเอ้ยเจ้าไปที่หลวงพาไปที่หลวงไม่เอาเขาไม่เอาเทียวไปนะ